การออกมาเดินเล่นเดินแบบไม่จริงจังนัก เดินด้วยความรู้สึกว่าเรามีความแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ มันจะทำให้เราผ่อนคลาย การที่กล้ามเนื้อได้ขยับได้รีแลกซ์นะครับ เออ มันทำให้รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันเบา มันสบาย แล้วก็มันสามารถต่อยอดไปสู่การจูนสิ่งที่ดี เพื่อที่จะใช้ชีวิตให้มันสอดคล้องกับแนวทางของจักรวาล วันนี้ผมก็มีเรื่องเล่ามาฝากทุกคนเหมือนเดิมครับ จิตสำนึกแห่งความขาดแคลนจะทำให้เราดิ่งหัวลงนะครับ ไปอยู่กับความขาดแคลนที่ก้นเหวแบบโงหัวไม่ขึ้น ในขณะที่ถ้าเราฝึกฝนแล้วก็เปลี่ยนไปสู่จิตสำนึกแห่งความสำเร็จ จิตสำนึกแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นแบบรวดเร็วฉับพลันครับ เมื่อก่อนตอนที่ผมบอกตัวเองว่าผมกำลังตัดสินใจเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต ผมจะใช้เวลาทั้งหมดไปกับการฟัง ไปกับการอ่านหนังสือ ไปกับการคิดคิดคิดหาลู่ทาง ลืมนะครับ ลืมว่าจะลงมืออย่างไรเพื่อให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงนะครับ เมื่อกี้เพิ่งฟังศาสตร์ของท่านนโปเลียนฮิลท่านแนะนำว่าถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต ให้ยกระดับความรู้สึกของเราเหนือกว่าปัญหาเดิม ถ้าเรารู้สึกว่าเราปรารถนาสิ่งใด เช่นในตอนที่ผมรู้สึกว่าผมอยากอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ แล้วก็มีเงินเข้ามีรายได้ตลอด เมื่อตอนที่โควิดมารอบหลังๆในปีก่อนนู้นนะครับ ผมตัดสินใจจองห้องพักที่สนามกอล์ฟที่เขาใหญ่ แล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่เฉยๆแบบนั้น สิบห้า วัน ถามว่าตอนนั้นรายได้มากเท่าตอนนี้ไหม ก็ไม่ได้มากเท่าตอนนี้นะครับ แต่ถ้าผมต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต การกล้าที่จะทำในสิ่งที่เราปรารถนานั้น โห มันจะนำสภาวะจิตของเราเนี่ยให้มันเข้าไปสู่ความจริงว่า เฮ้ย เราสามารถที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ได้ เราสามารถที่จะหาลู่ทางหาโอกาส ในการที่เราจะอยู่ที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้ แบ่งเวลาในการใช้ชีวิตควบคู่ไปกับเวลาในการทำงาน ถ้าผมไม่ทำแบบนั้น ผมก็จะใช้ชีวิตอยู่ในห้องเล็กๆ แล้วก็ใฝ่ฝันถึงอนาคตที่ยิ่งใหญ่ การใช้ชีวิตอยู่ที่เดิม อยู่กับอดีต อยู่กับสิ่งที่เราไม่กล้าเปลี่ยนแปลง หาตำรับตำรามาอ่าน หาวิชาความรู้ ฟังอยู่นั่นแหละ แต่ขาดการลงมือทำ ทำอะไรก็ได้ที่มันเปลี่ยนแปลงจากสิ่งเล็กๆ ให้เรารู้สึกว่าเรามีการขยับเขยื้อน ในตอนที่จิตเรายังไม่ได้เข้มแข็งมากเนี่ย ก็ต้องอาศัยปัจจัยภายนอก อาศัยวัตถุ อาศัยสิ่งที่ตามองเห็น คืบคลานเข้ามาสู่ภายในว่าชีวิตเรายกระดับแล้ว ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ถ้าเรามัวรีรอที่จะให้ความเจริญเข้ามาสู่หมู่บ้าน โดยที่เราไม่ลงทุนตัดถนน สร้างถนนเพื่อเอาสิ่งที่มีอยู่ในหมู่บ้านนี้ออกไปขายข้างนอก ชีวิตเราก็คงติดแหงกอยู่กับความไม่เจริญนะครับ ท่านก็จึงกู้เงินมาเพื่อตัดถนนออกไปสู่เมืองใหญ่ แล้วก็ขนสินค้าที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยออกไปขายที่เมืองใหญ่ ก็นำความร่ำรวยมาสู่ชีวิต การเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับ มันจึงอาศัยความมั่นใจความเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าเรารั้งรีรอไม่เปลี่ยนแปลงจากเรื่องเล็กไปสู่เรื่องใหญ่ รอให้รู้ก่อน การรอนั่นแหละคือการตอกย้ำว่าเรายังไม่ดีพอ เรายังไม่โอเค เรายังไม่กล้าลงมือทำก็คือ เรายังไม่เชื่อว่าทำแล้วมันจะได้ผลนะครับ เรื่องนี้เราจะเข้าใจได้ดีขึ้น ถ้าเราได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนนะครับว่าเราควรจะมีท่าทีเกี่ยวกับ ทัศนคติเกี่ยวกับชีวิตเกี่ยวกับการตัดสินใจยังไง ให้เราเดินไปสู่จุดที่เราต้องการจะเป็น แต่อย่างแรกนะครับ คุณต้องรู้เสียก่อนว่าตอนนี้ชีวิตคุณต้องการจะไปที่ไหนครับ